โอ้โหพี่น้องนะ มุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ เสียงธรรมชาติ แล้วก็ ดอกไม้สวยๆฮะ อันนี้คือดอกสเลเตหรือว่ามหาหงส์ น้าเล็ก ปลูกเองแล้วก็ ดอกบานเต็มช่อแล้วฮะ ชื่นใจจริงๆหอมมากๆพี่น้อง นี่แหละไม้มงคลดอกหอม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าก็ จิบกาแฟสักแก้วนะ ชมธรรมชาติฟังเสียงธรรมชาติแล้วก็ มาชมผลงานของน้าเล็ก ปลูกดอกสเลเตไว้เนี่ย ออกดอกสวยแล้วก็หอมมากๆนะ ชื่นใจเลยฮะ เนี่ย เขาอุตส่าห์ผ่านแล้งมา ให้น้าเล็กได้ชื่นชมฮะ คุ้มค่ากับที่น้าเล็กหิ้วน้ำมารดนะ เพราะว่า หน้าแล้งเนี่ยฝนไม่ตกนะ ก็ต้องหิ้วน้ำมารดเอง ก็เหนื่อยอยู่เอาการนะเพราะว่าเนี่ย เส้นทางการหิ้วน้ำเนี่ยเห็นไหมฮะ ลงไป เนี่ย ใช้บัวรดน้ำหิ้วมา ก็ เป็นแง่งเก่านะแง่งที่เทพมิตรเขาขุดทิ้งเพราะว่ามันเยอะมาก นะเลยก็เอามา ใส่ไว้ใน ปลอกท่อว่างั้นฮะในปลอก ล้อยางรถยนต์นะ น้าเล็กไม่ได้ขุดดินนะ เพราะว่าดินเนี่ยมันแข็งมากแข็งโป๊กเลย ขุดลงไปเนี่ย จอบกระดอนนะ เพราะว่า ดินที่เขา ตรงนี้เป็นดินเหนียวที่เขาขุดมาถมที่ มันก็เลย ขุดนี่ลำบาก ถ้าจะขุดนี่ต้อง หยอดน้ำไปเรื่อยๆนะ นั่นเลยก็ใช้วิธีการแบบนี้แหละเอาวาง บนพื้นเลยแล้วก็เอาดินมาใส่ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เราจะปลูกต้นไม้นะในพื้นที่ที่มันแข็งๆนะ ก็เริ่มขึ้นมาหลายหน่อแล้วนะเนี่ย พร้อมที่จะออกดอกกันทั้งนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็เป็นพุ่มใหญ่อยู่ตรงนี้แหละนะ ปลูกเป็นไม้ประดับ ก็สวยงามนะให้กลิ่นหอมชื่นใจนะ เป็นไม้สมุนไพรก็ได้นะเพราะว่าดอกของเขาเนี่ย มีกลิ่นหอมในการบำรุงหัวใจ นะ เนี่ยน่าจะเอาไปสกัดเป็นน้ำหอมจังเลยฮะดอกสเลเตเนี่ย ส่วนพวกเหง้านะ เขาสามารถที่จะไป ใช้ในการเรื่องของ บรรเทาอาการปวดนะ ส่วนวิธีการนะ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะ นี่ก็เป็นไม้ตระกูลข่านะเนี่ย ดูเหมือนใบข่าเลย เหง้าหัวใต้ดินก็เหมือนข่านะ แต่ดอกก็จะแตกต่างออกจากข่านะไม่เหมือนกัน และดอกมีกลิ่นหอมด้วย ก็เดี๋ยวนี้มีหลากหลายสีนะมี สีขาวสีส้มสีแดงสีเหลืองที่เขาขายกันอยู่ใน Lazada พันทิปหรือว่าไอ้ Shopee นะหรือตาม เว็บไซต์ต่างๆน้าเล็กก็ซื้อมาปลูกแต่ว่าไม่ work ฮะนะ ไม่เหมาะจริงๆมันไม่รู้ว่าไป เกิดจากการดัดแปลงสายพันธุ์หรือเปล่านะ มันไม่แข็งแรงนะ แต่ที่ดีที่สุดเนี่ยสีขาวนี่ใช่เลยฮะของแท้นะ น่าปลูกอนุรักษ์สะสม หอมชื่นใจนะ คนแก่ก็จะชอบ เด็ดเอาเนี่ยดอกหอมๆเนี่ย เอาไปบูชาพระนะ หรือว่าไป ไว้หิ้งพระหรือไป ไว้บนหัวนอนนะ เนี่ยกลิ่นหอมมันก็ทำให้ คือว่า หัวใจทำงานดีก็คือเป็นยาบำรุงหัวใจนั่นเองนะ สำหรับเช้านี้นะเล็กก็พามาจิบกาแฟนะมีความสุขกันในสวนกับ ดอกไม้สวยๆนะที่ชื่อว่าดอกสเลเต ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ